สวัสดีนะครับพี่น้องเพื่อนๆชาว YouTube ทั่วโลกนะครับ วันนี้ลุงศักดิ์ จะมาทำขนมจีนกินกันนะครับ ขนมจีนเลี้ยงพนักงานวันนี้ครับ ทำกันเองแบบ เมืองนอกเมืองนอกครับ อาจจะทำง่ายๆสไตล์ของลุงนะครับ ขั้นตอนแรกลุงก็จะเอาปลานิลมาต้มให้สุกครับ วันนี้ใช้ตัวเดียวนะครับ กินกันไม่มากนะครับ เอ่อปลานิลสุกแล้วเราก็แกะเอาเปลือกออก อันนี้เป็นกระชายนะครับ ปลานิลแล้วก็กระชายเตรียมพร้อม กระชายเป็นกระชายโฟรเซ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอากระชายไปปั่นกันก่อนนะครับ เอาน้ำซุป ที่ต้มปลานะครับ เอาน้ำซุปที่ต้มปลาพอไม่ต้องร้อนมากนะครับ ใส่เครื่องปั่น แล้วเดี๋ยวเราจะเอากระชายไปปั่นกันให้ละเอียด ตามภาษาที่มีนะครับ วัสดุของเราก็จะเป็น ของแช่แข็งทั้งนั้นเลยนะครับ เราจะไม่ได้กินกระชายสดๆกันนะ เอามาปั่น ให้ละเอียดก่อนนะครับ พอปั่นกระชายละเอียดแล้ว เราก็เอาเนื้อปลาที่แกะไว้ เอามาผสม ปั่นนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องละเอียดมาก ปั่นแค่ ปื๊ดๆ แล้วก็พอเลย เนี่ยครับ ปั่นปื๊ดๆ แล้วก็พอ แล้วเราก็ไปลงกระทะกันครับ ทำแบบง่ายๆ สไตล์ของลุงนะ เออ ก็ทำแบบนี้แหละ ทำแบบบ้านๆ แต่ว่าอยู่เมืองนอกนะครับ เราวัตถุดิบเราไม่ค่อยมีอะไรมากมาย เราก็เอาพริกแกงที่ลุงทำไว้นั่นแหละ ที่ทำในร้านนี่แหละนะครับ เอามา ผัด แต่พริกแกงอันนี้มันผัดอยู่แล้วนะครับ เอามาผัดอีกนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำลงไปหน่อย เราจะไม่แต่งสีอะไรมากนะครับ กินกันเองนะครับ เราจะไม่ใส่กะทิเยอะ ใส่กะทิแค่นิดเดียวก็พอ เพราะว่าทุกคนไม่ชอบกะทิกัน ทำนองว่าเป็นน้ำยาป่ากันแล้วกันนะครับ เจาะนิดเดียวเท่านั้น พอให้มีกลิ่น นะฮะ นิด นิดหน่อย นิดหน่อยครับ แค่นี้พอเลย แล้วเราก็ทำไปแบบนี้แหละครับ ที่เมืองนอกมันวัตถุดิบมันไม่มีอะไรแบบให้มีกลิ่นมากเหมือนบ้านเรานะครับ เราลุงใช้กระชายปั่นให้ละเอียด ตามด้วย ลูกชิ้นปลาประกอบไปด้วยนะครับ จะได้ดูน่ากินอีกหน่อยหนึ่ง เราจะไม่แต่งสีให้มันมากนะครับ เพราะว่าเด็กๆไม่ชอบกัน นะ เราก็ใส่เนื้อปลาที่เราปั่นกับกระชายลงกระทะไปเลย แล้วปรุงรสให้ดีนะ ชอบแบบไหนก็ปรุงกันไปเลยนะครับ ทำง่ายๆสไตล์ของลุงครับเนี่ยน้ำยาก็เสร็จแล้วครับปรุงน้ำปลา ผงนัวนิดหน่อยนะครับปรุงให้อร่อย อยากจะกินข้นๆก็เอาแบบนี้ถ้าไม่อยากกินข้นๆก็เอาน้ำซุปเติมลงไปนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะต้มขนมจีนกันนะครับขนมจีนที่นี่ต้มไปซะแล้ว เนี่ยขนมจีนมันจะตากแห้งไปแบบนี้นะครับเราจะเอามาเคี่ยวแป๊บหนึ่งนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวให้เมียของลุงนี่แหละคุณป้าเขาจับนะมาแล้ว คุณป้าเขาจับขนมจีนให้เรา กินกันนะครับ ที่นี่กินข้าวกันมื้อมื้อเช้าก็คือ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับเพราะว่าพนักงานทุกคนจะมาเข้าร้านกัน สิบโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงเราก็กินข้าวกันเลยเป็นมื้อเช้าของพวกเราที่นี่นะครับ ตอนนี้ก็ ไม่ได้แย่งกันแล้วครับ กลิ่นมันหอม <laughs> ขนมจีนของลุงก็มีเท่านี้แหละนะครับทำง่ายๆสไตล์ของลุงศักดิ์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
สักอ่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย เส้นเหนียวนุ่มมาก
เป็นไงขนมจีนอร่อยไหม
อร่อยมาก
ฮะ
อร่อยมากค่ะ แซ่บ
แซ่บดีดี
ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายกำลังใจ ที่ให้จดจำ ขอ ฝากกดไลค์เป็นแรงใจและกดติดตาม